Kikduu สงครามเพลงเงินล้าน
ขอให้เงินล้านเป็นของพวกเราชาวตำบลบางระกำอำเภอบางเลนจังหวัดนครปฐม
ชาวอุดรธานีของเราสู้เพื่อเงินล้านสู้สู้เย้
เป็นการปะทะกันครับระหว่างจังหวัดนครปฐมแล้วก็อุดรธานี
ใช่ครับ
ของผมครับน้องกวางยังเรียนอยู่
โรงเรียนบอสโกพิทักษ์อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมค่ะ
นักเรียนมัธยมอยู่
มีพี่น้องกี่คน
มีพี่สาวสามคนหนูเป็นลูกหลงค่ะ
พี่สาวสวยเหมือนหนูไหม
หนูสวยกว่าค่ะ
นั่นไง
น้องเมย์ล่ะครับ
เป็นพนักงานบริษัทค่ะทำในส่วนของอัดสปอร์ตค่ะ
เป็นผู้ประกาศ
โต๊ะจีนเลยได้ไหมโต๊ะจีน
เอาเป็นรายการ kikduu ได้ไหมคะ
ได้ได้ค่ะได้ค่ะน้องเมย์
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว รายการ kikduu สงครามเพลงเงินล้าน ทุกวันอังคารเวลาสี่ทุ่มครึ่งทางช่องเจ็ดสี อย่าลืม อย่าพลาด
ไม่ได้ ทำไมอ่ะอยู่ตามรถกับข้าวพี่เลยนะ นั่งคู่กับคนขับชัวร์
มาแล้วมาแล้วมาแล้วผักกาดผักคะน้าน้ำปลา
ใช่เลย
นี่ครับน้องดีม
น้องเดม
อยู่โรงเรียนราชินีบูรณะชั้นม หก ค่ะ
ชั้นม หก อยู่ม หก จังหวัด
มาฝั่งอุดรธานีน้องเขต
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
สิบเจ็ดปีครับ
สิบเจ็ดอ่า ถามจริงเคยเห็นกวางอยู่ในสายตาเปล่า
ก็อาจจะมีบ้างนะครับ
แต่เสียใจเขาไม่เคยเห็นตัวเองอยู่ในสายตานะ นานนาน
อ่าน้องอาเฟยพ่อชื่ออะไร อาเว้ย
ไม่ค่ะพ่อชื่อเขียว
พ่อชื่อเขียวลูกชื่ออาเฟย
เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนจะตั้งชื่อมีอะไรเข้าฝันพ่อไหม
เหมือนกันนะคะ
หรือว่าไงพ่อชอบดูหนังจีนเปล่าหรือว่า
ใช่ค่ะพ่อบอกแบบนั้น
ใช่ไหมชอบดูหนังจีนใช่ไหม
ให้ของจองกับพี่ค่ะ
ของจองกับพี่พี่ชื่ออะไร
ชื่ออาเต๋ยค่ะ
เรื่องอะไรวะ เราก็ดูนะไม่เคยเจออาเต๋ยเลย
ไอ้อาเปยไอ้อาเปย
อาเปยยังเคย
ได้ยินบ่อยไอ้อาเต๋ยอาเต๋ยดูแล้วเป็นลูกกระจอกมากไอ้เต๋ย ลักษณะไม่พระเอกเลยนะอาเต๋ยมาดิดิ
มาป่ะอาเต๋ยมา อ๋อนี่อาเต๋ย
โอ้ยเต๋ย
โอปอ
โอปอ
อายุเท่าไหร่
อายุเท่าไหร่ปีนี้
สิบเจ็ดค่ะ
ยังเรียนหนังสืออยู่
ที่บ้านหมาแข้งค่ะ
โรงเรียนบ้านหมาแข้ง
เดี๋ยวเราไปเลือกแผ่นป้ายก่อน battle กันนะฮะเริ่มต้นเดือนแรกนะครับเรฟลอน เอฟ ดับเบิลยู ดี ประกันชีวิตผ้าอนามัยลอรีเอทแล้วก็มาม่านะครับคาร์ฟอร์แคชพัดลมมีร่าอาร์ตยาจุดกันยุงและสโนว์เกิลสควาเลนเซรั่ม
ถ่านไฟฉายพานาโซนิกครับกาวจระเข้แว่นท็อปเจริญโรซ่าพร้อมกาแฟเบอร์ดี้เป๊ปซี่ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater และ เซเว่น อีเลฟเว่น ครับ
Battle คู่ที่หนึ่งทีมนครปฐมเลือกป้ายพัดลมมีราเจอน้องเขต ทีมอุดรธานีเลือกป้ายกาวจระเข้เจอน้องเมย์ในเพลงหนุ่มบ่าวสาวปาน
หนุ่มบ่าวสาวปานนะครับ น้องเขตกับน้องเมย์
เชิญครับ
กรรมการพร้อมเชิญ
กรีดยางอยู่ใต้ไม่ปลอดภัยมาเข้ากินมอไซค์อยู่ในกทม ไอ้ไข่น้อยลูกทักษิณรูปหล่อไม่ชอบเพลงอาก็ชอบเพลงคาหรือเปล่า ได้แฟนเป็นเด็กแนวสายเดียวที่อยู่กันเดียวเดียวก็ออกลายน้ำเน่า บอกอยู่กันไปก็อดตายเปล่าๆเบื่อแล้วคาหรือเปล่าอยากจะโมเดิร์นด็อก คนมันจนก็เลยมีใหญ่น้ำตาตกในรักมาสุดรางสัญญาหน้าฝนมันเก่าหัวควายต้องเศร้าสาวสุลางบาง
สาวจันน้องนางจากปัญญามาเสี่ยงดวงชะตาเพื่อจะเจอโชคดี จบมสามยังไม่ข้ามมสี่เลือกอาชีพสตรีขายบริการ เป็นบ้านเล็กของเสียใหญ่เสียไม่เข้าใจทำไมเลยชอบเพลงปานมันน่าผู้ชายอะไรใจทั้งวันเสียชักรำคาญเลิกกันดีกว่า
ความเหงาเป็นความบวกความลบหนุ่มสาวได้มาพบกันในคืนร้าวราน
เหงายอมเข้าใจกันเหงาเมื่อสายตาเศร้าๆส่งไปทักทายกัน
ขอเพลงบ่าวสาวก็ขอเพลงบ่าว
หนุ่มร้องเพลงบ่าวสาวก็ร้องเพลงปาน
ดอกรักลีบาน นะตะวันแดง
ไอ้น้องนี่เหมือนเมามาแล้วเลยอ่ะ เหมือนจะตีผู้ชาย โอเคเดี๋ยวมาดูนะกรรมการจะพอใจ นครปฐมหรืออุดรธานีครับ ลีลาดีทั้งคู่ แต่ห้าคะแนนก็สำคัญ พร้อมนะ ยกเลิก นครปฐม โอเคนครปฐมสี่ต่อหนึ่งเลยนะฮะ
ตอนแรกแค่ขึ้นมาก็คิดเลยว่าจะเลือกเขต แต่พอมาเจอเมย์เฮ้ยเมย์มันสู้อ่ะ
ให้มันแนวเราอ่ะ
เป็นสกอยขายกับข้าวแต่ก็ไม่ยอมอ่ะ
น้องเมย์พอร้องแล้ว firm มากเป็นจิ๊กกีเลยน้องเขตนี่ควรจะควรเพิ่มกว่านี้หน่อย น้อยไป
คือเพลงนี้เพลงมันค่อนข้างจัดจ้านแต่น้องเขาร้องออกเพราะแต่ว่าน้องเมย์นี่คือลงตัวเลย
ว่างั้นนะครับห้าคะแนนแรกเป็นของจังหวัดนครปฐมครับ
Battle คู่ที่สองน้องดรีมปะทะอาเฟยในเพลงจุงเบยจุงเบย
อาเฟยเรือต้องเอาห้าคะแนน
อาเฟยเฮ้ยเราต้องรักษาระยะไว้ให้ได้นะ
อามาเลย
พร้อมนะฮะจุงเบยจุงเบยจากบลูเบอรี่ครับจ้า
อยากโทรหาคนก็บ้าไม่ได้เจอหน้าก็แบบคิดถึงจังเลยอยากรู้ว่าเธอเป็นไงเป็นห่วงและใจไม่สบายไม่สบายโทรหาเธอสักหน่อยที่โทรบ่อยๆกับแบบคิดถึงจุงเบยอยากนัดมาเจอสักครั้งจะร้องเพลงให้ฟังตามเคยตามเคยอยากจะชอบจะได้ลองบอกความลับตั้งหาจะกดโทรปั๊บก็แปลว่าเขินจังเลยอยากบอกรักให้เธอฟังอย่างเบาๆก็ยังไม่กล้านะเราเซ็งเบยเซ็งเบยจากคนหัวใจเศร้าๆพอนั่งกินข้าวก็แปลว่าเหงาจังเลยอยากเจอจนทนไม่ไหวเลยต้องบอกหัวใจพอเบยพอเบย คิดคิดคิดถึงจุงเบย
ผมอยากจะบอกฝั่งผมนี่ครับเต้นครบจังหวะได้ด้วย
ผมว่าเขาเต้นเร็วกว่าที่เพลงมันไปนะ
มันเป็น character พี่หา
เต้นเร็วกว่าเพลง
ค่ะ โอเค
กรรมการเลือกได้คนเดียวครับ
อุดรธานีหรือนครปฐม เต็มตัว ยกครับเชิญ สามต่อสอง สามต่อสอง
ป้ายเดียว
แม่สามต่อสอง
ตั้งแต่ขึ้นมาแล้วค่ะรู้สึกว่าท่าเต้นเนี่ยโคตรเชยเลย เต้นได้ยังไงคล่อมจังหวะตั้งแต่ต้นเพลงยันท้ายเพลงมันยากมากเด็กคนนี้มีความสามารถ
ชอบน้องสดิ้งทิพย์กิบปากเป็ดนี่มากเลย น้องสดิ้งทิพย์หนูใจสู้มากเลยหนูเป็นคนที่ทำอะไรโคตรยากเลยนะคะ
เอาเคยดูแล้วออกแนว เซ็กซี่ เสียงดีเซ็กซี่
สั้นๆง่ายๆเลยครับถ้าเอาฮาต้องเอาน้องดรีมครับถ้าเอาคุณภาพต้องเอาน้องอาเฟยครับ
ดู
แล้วแต่ชอบ
แล้วแต่ชอบแล้วแต่ชอบแต่ยังแล้วแต่เรานับที่จำนวนเสียงของคณะกรรมการ
ชนะไปเสียงเดียว
นครปฐมนำไปสิบห้าคะแนนครับ สิบห้าศูนย์โอ้โห อุดรธานีน่าจะลำบากใจแล้ว
ผมก็ลำบากใจครับพี่
สู้ไหม
เดี๋ยวรอดูคนสุดท้ายครับอุดรหรือนครปฐมครับช่วงหน้าครับ
เจอคนที่ใจอย่ามีไหมแถวนี้อยากเจอคนดีๆแถวนี้มีไหม
เจอแต่คนใจดำชี้มาทางหนูนะคะตบ
มาหากันทีต้องมีของมาฝากลำบากหิ้วมาตามเคย
ถ้าเป็นมวยนี่ต่อยกันไม่ได้ คนละน้ำหนักเลยแต่ว่าเมื่อมาร้องเพลงแล้วคู่ขี้สูสีมาก
ยามกินพี่จะป้อน ยามนอนแอดจะปล้ำนะคะ
โอโมให้โชครวยทองทุกสัปดาห์แจกทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทหนึ่งรางวัลเดือนถัดไปแจกเพิ่มขึ้นทุกเดือนพิเศษทุกสิ้นเดือนแจกเป็นมอเตอร์ไซค์หนึ่งคันและสัปดาห์สุดท้ายของเดือนมิถุนายนแจกรางวัลใหญ่เป็นรถกระบะหนึ่งคันรวมมูลค่าของรางวัลทั้งสิ้น หนึ่งล้านหนึ่งแสนสองหมื่น บาทและวันนี้นะครับเป็นการจับรางวัลครั้งแรกผู้โชคดีที่ได้รับทองคำมูลค่า ห้าพัน บาทหนึ่งรางวัลจะเป็นใครมาติดตามกันเลยครับ คุณบุญหลงจิตซื่อจากจังหวัดอุตรดิตถ์ครับ คุณผู้ชมสามารถร่วมสนุกกันได้นะครับเพียงคุณเขียนชื่อที่อยู่และหมายเลขโทรศัพท์ลงบนชิ้นส่วนผลิตภัณฑ์โอโม่และก็ส่งมาที่ตู้ปนหนึ่งปนสคลองจันทน์บางกะปิกรุงเทพหนึ่งศูนย์สองสี่ศูนย์นะครับหมดเขตรับชิ้นส่วนวันที่สิบหกมิถุนายนนี้ครับส่งกันเข้ามานะครับคุณอาจจะได้โชคใหญ่กับโอโม่
Kikduu สงครามเพลงเงินล้าน